สวัสดีครับ ผมแอดมินอัตตาหิ วันนี้ผมมีหนังแนวโรแมนติกดราม่ามาเล่าให้ฟังกันนะครับ เป็นเรื่องราวความรักที่เกิดขึ้นระหว่างพยาบาลผดุงครรภ์ชาวแลบกับนายทหารนาซี ความรักของทั้งคู่ต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย ท่ามกลางความโหดร้ายของสงคราม ทั้งการแบ่งแยกเชื้อชาติ การสู้รบที่ดุเดือด และการที่พวกเขาอยู่คนละขั้วฝ่าย ทั้งสองต้องต่อสู้กับความคาดหวังของสังคม และการถูกตั้งแง่จากคนรอบข้าง สำหรับหนังเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า The Midwife หมอนาซี แต่ก่อนที่จะไปรับชม ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่องดูอะไรดีด้วยนะครับ เรื่องราวเกิดขึ้นในสงครามแลปแลนด์ที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศฟินแลนด์ ในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เฮเลนาถูกทหารเยอรมันจับขึ้นเรือไปแถบชายฝั่งทะเลอาร์กติก ประเทศนอร์เวย์ พร้อมกับเชลยศึก แล้วบังคับให้เธอยิงเชลยทิ้ง เมื่อเฮเลนาทำไม่ลงจึงพาเธอไปเข้าแถวเพื่อถูกยิงตามไปด้วย แต่ด้วยการที่เธอเป็นคนฟินแลนด์ทำให้ทหารตัดสินใจปล่อยเธอไป หลังจากนั้นเธอจึงเดินทางดั้นด้นมุ่งหน้าไปที่กระท่อมแห่งความตาย เพื่อไปหาโยฮันเนสที่เป็นคู่รักตามที่ได้นัดกันเอาไว้ จากนั้นหนังได้พาย้อนกลับไปประมาณหกเดือนก่อนหน้านี้ เฮเลนาเธอเป็นพยาบาลผดุงครรภ์สาวเลือดร้อนที่อาศัยอยู่ในตอนเหนือสุดของฟินแลนด์ ที่คนแถบนั้นยากจนมีความเชื่อนอกรีตและถูกยึดครองโดยกองกำลังเยอรมัน จึงทำให้ชาวฟินแลนด์ต้องกลายเป็นพันธมิตรที่ต้องร่วมต่อสู้กับทหารโซเวียต ซึ่งในช่วงนั้นก็มีผู้หญิงจำนวนมากที่ตั้งท้องจากการถูกข่มขืน แต่เธอก็ปฏิเสธที่จะทำแท้งให้ เพราะเชื่อว่าเป็นประสงค์ของพระเจ้าที่อยากให้เด็กคลอดออกมา จนกระทั่งวันหนึ่ง โยนีพี่ชายต่างพ่อได้มารับเฮเลนาไปทำคลอดให้กับหญิงสาวในหมู่บ้าน ทำให้เธอได้เจอกับโยฮันเนส ทหารเยอรมันลูกครึ่งฟินแลนด์ ที่มีหน้าที่เป็นช่างภาพ ซึ่งเฮเลนาก็ตกหลุมรักเขาเพียงครั้งแรกที่เห็น หลังจากนั้นเฮเลนาก็เดินทางไปคลอด เมื่อทำคลอดเสร็จ เฮเลนาก็ได้เจอกับโยฮันเนสอีกครั้ง เพราะเขามาขอถ่ายรูปบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ ในคืนนั้นครอบครัวของหญิงสาวที่คลอดลูกและชาวบ้าน ก็นำเด็กไปฝังทั้งเป็น เพราะนอกจากจะเกิดมาจากการถูกข่มขืน ยังเป็นเด็กผิวดำ เฮเลนาที่เห็นเหตุการณ์จึงพยายามไปช่วยขุดขึ้นมา แต่ก็ไม่ทันการเพราะเด็กได้ตายไปแล้ว วันต่อมาเฮเลนาที่รู้ว่าโยฮันเนสจะกลับไปที่ค่ายติตอฟกาจึงคิดจะไปเป็นพยาบาลที่นั่นจึงขอให้โยนีพี่ชายพาไปซึ่งโยนีก็ไม่เห็นด้วยและพยายามห้ามเพราะที่นั่นเต็มไปด้วยอันตรายมีแต่กับระเบิดเต็มไปหมดแต่ด้วยความดื้อรั้นของเฮเลนาสุดท้ายโยนีก็ต้องยอมพาไประหว่างการเดินทางโยนีได้เอารูปของเฮตะที่เป็นแฟนให้เธอดูโดยบอกว่าหากเจอก็ให้รีบบอกทันทีเพราะเฮตะหายตัวไปตั้งแต่เริ่มมีสงครามไปตามหาที่ไหนก็ไม่เจอ เมื่อเฮเลนาไปถึงก็เข้าไปรายงานตัวกับนายพลเกอร์เดลที่เป็นผู้บัญชาการเพื่อขอสัมภาษณ์ซึ่งเธอก็โกหกว่าทำงานพยาบาลมาหลายค่ายแล้วจากนั้นเกอร์เดลก็ได้สั่งให้อเล็กเซ่เชลยชาวรัสเซียมาสีไวโอลินให้ฟังและบอกว่าเขาจะไปเป็นผู้ช่วยที่วอร์ดพยาบาล เมื่อคุยกันเสร็จเขาก็เรียกโยฮันเนสเข้ามาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกทำให้เฮเลนารู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่ได้เจอเขาอีกส่วนโยฮันเนสเขาก็มีปมในอดีตเพราะความชั่วร้ายที่เขาเคยทำตามมาหลอกหลอนตลอดเวลาจนต้องเข้าไปแอบในป่าแล้วกินยาที่ซ่อนเอาไว้เพื่อสงบสติอารมณ์ วันต่อมาขณะที่เฮเลนากำลังทำงานค่ายก็ถูกทิ้งระเบิดเธอจึงเข้าไปในหลุมหลบภัยซึ่งก็ได้พบกับโยฮันเนสที่นั่งมือสั่นอยู่เธอจึงบอกว่าเธอมียาแก้สั่นหากอยากได้ก็ให้ไปหา หลายวันต่อมาเฮเลนาได้เข้าไปทำงานก็เจออเล็กเซ่กำลังขโมยยาอยู่ เธอจึงถามว่าจะเอาไปทำอะไรอเล็กเซ่ที่ไว้ใจเฮเลนาจึงบอกว่าเขากำลังจะหนีออกไปในคืนนี้ เพราะการที่เขารับใช้ใกล้ชิดเกเดอร์ทำให้เขารู้มากไปซึ่งอีกไม่นานเขาคงต้องพาไปในคอกวัวซึ่งเขาก็คงไม่มีชีวิตรอดอย่างแน่นอน เฮเลนาจึงถามว่าที่คอกวัวมีอะไร แต่ยังไม่ทันที่อเล็กเซ่จะบอกอะไรก็มีทหารที่ได้รับบาดเจ็บหนักเข้ามาขัดจังหวะ เฮเลนาที่ยังคาใจเรื่องคอกวัวจึงถามฮาตายาที่เป็นหัวหน้าพยาบาลว่ามันคืออะไรซึ่งฮาตายาก็ตอบสั้นๆว่ามันคือบาป เย็นวันนั้นโยฮันเนสที่รู้ว่าเฮเลนานวดเป็นจึงขอให้เธอช่วยนวดให้และได้บอกว่าเขามักจะฝันเห็นกองศพคนตายเป็นประจำเพราะสะดุ้งตื่นเสียงโหยหวนก็ยังก้องอยู่ในหู แต่จู่ๆก็มีเสียงโวยวายของผู้หญิงดังขึ้นมาเฮเลนาจึงออกไปดูก็พบว่าพวกทหารกำลังแกล้งเชลยอยู่เธอจึงเข้าไปห้ามเกเดอร์จึงสั่งให้พาผู้หญิงคนนั้นไปที่คอกวัวพร้อมกับผู้หญิงอีกหลายคน เฮเลนาที่อยากรู้ว่าคอกวัวคืออะไรกันแน่ จึงแอบไปส่องหน้าต่างดู ก็เห็นผู้หญิงเหล่านั้นถูกบังคับให้ถอดเสื้อผ้าและถูกตัดผมจนสั้น เช้าวันต่อมาเสียงสัญญาณเตือนก็ดังลั่น เพราะอเล็กเซได้หลบหนีออกไป ซึ่งทางค่ายได้ตั้งค่าหัวไว้สูงมาก เฮเลนาที่เห็นว่าโยนีพี่ชายของเธอจะออกไปตามจับ จึงถามว่าอเล็กเซจะรอดไหม โยนีจึงบอกว่าโอกาสรอดแทบจะเป็นศูนย์ เฮเลนาที่เห็นว่าโยฮันเนสจะไปกับโยนีจึงขอไปด้วย โดยบอกว่าเธออาจจะช่วยให้อเล็กเซถูกจับเป็นได้ ขณะเดินทางพวกเขาต้องหยุดรถเพราะมีการตรวจหากับระเบิด เฮเลนาจึงถามโยฮันเนสว่าหากเจออเล็กเซขอให้ไว้ชีวิตได้ไหม โยฮันเนสจึงบอกว่าคงเป็นไปไม่ได้ แต่จู่ๆก็มีเครื่องบินมาทิ้งระเบิด พร้อมกับกระสุนของทหารโซเวียตที่พุ่งมาทุกทิศทุกทาง โยฮันเนสจึงพาเฮเลนากับโยนีหนีขึ้นเขา แล้วเข้าไปค้างแรมในป่า โดยบอกว่าคงต้องรอเหตุการณ์สงบลงถึงจะกลับค่าย ซึ่งช่วงนี้จะไปหลบที่กระท่อมที่อยู่อีกด้านของภูเขา ซึ่งที่นั่นปลอดภัย และอาจมีสัญญาณวิทยุ วันต่อมาพวกเขาก็ไปถึงกระท่อม ซึ่งโยนีก็ไม่ยอมเข้าไป เพราะเคยมีคนเคยตายจำนวนมาก และไม่ได้อยู่ในแผนที่ จนถูกเรียกว่ากระท่อมแห่งความตาย ทำให้โยฮันเนสกับเฮเลนาเข้าไปพักกันแค่สองคน ในเย็นวันนั้น เฮเลนาได้ขอให้โยฮันเนสถ่ายรูปให้ และบอกว่าจะยอมมอบร่างกายให้หากเขาต้องการ โยฮันเนสจึงบอกว่าเขาจะไม่แตะต้องตัวเธอ เฮเลนาจึงลุกใส่ โดยบอกว่าที่เธอยอมก็เพราะว่าเขาเป็นคนดี ทำให้ทั้งสองคนต่างก็เต็มใจที่จะมีอะไรกัน เช้าวันต่อมา โยฮันเนสจึงถามเฮเลนาด้วยความรู้สึกแปลกใจว่าทำไมเธอถึงยังบริสุทธิ์ ทั้งๆที่อยู่ในช่วงสงคราม ซึ่งเฮเลนาก็ไม่ได้ตอบ และชวนเขาแต่งงาน โดยพูดติดตลกว่าจะไปขออนุญาตเกอร์เดล หรือจะไปขอจากฮิตเลอร์โดยตรง โยฮันเนสจึงบอกว่าเขาไม่อยากกลับไปที่ค่ายอีกแล้ว และชวนเธออยู่กระท่อมด้วยกัน เพราะไม่อยู่ในแผนที่คงไม่มีใครหาเจอ เฮเลนาจึงขอสัญญาจากโยฮันเนสว่า หากวันไหนมีอันต้องพรากจากกัน ขอให้กลับมาเจอกันที่กระท่อมแห่งนี้ ซึ่งโยฮันเนสก็รับปาก อยู่มาวันหนึ่ง ในขณะที่โยฮันเนสออกไปหาคลื่นสัญญาณวิทยุ เฮเลนาจึงเปิดดูรูปถ่าย ซึ่งก็พบว่ามีรูปการฆาตกรรมหมู่ที่เขาถ่ายเก็บเอาไว้ เธอจึงโยนเข้าเตาผิง เมื่อโยฮันเนสกลับมาจึงรู้สึกโมโหเป็นอย่างมากที่เฮเลนามายุ่งกับของส่วนตัว แต่พอสงบสติอารมณ์ลงได้ เขาก็เล่าว่าเขาเคยไปถ่ายภาพการสังหารหมู่ ซึ่งเกอร์เดลก็ลงมือโดยไม่เว้นแม้แต่เด็ก ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ตามหลอกหลอนมาโดยตลอด เพราะเขาถือว่าตัวเองมีส่วนร่วม ขณะเดียวกันโยนีก็กลับมาพร้อมกับอเล็กเซ่ โดยบอกว่าจะพาตัวกลับไปเอารางวัลค่าหัว แต่ก็ถูกกลุ่มหัวหน้ากบฏที่ซุ่มอยู่ ยิงจนอเล็กเซ่ตาย พวกเขาทั้งสามจึงพากันหนีกลับไปที่ค่าย เฮเลนาได้พบกับเกอร์เดลที่พยายามถามว่าตลอดเวลาหนึ่งสัปดาห์ไปอยู่ที่ไหนมา แล้วเจอเชลยที่หลบหนีไหม เธอจึงบอกว่าหลังจากที่ออกไปก็ถูกโจมตีระหว่างทางที่ตามหาเชลย จากนั้นอีกหลายวันก็เจอรถจึงขับกลับมาที่ค่าย ส่วนเชลยไม่ได้เจอตัว และเริ่มท้าทายโดยการนั่งบนเก้าอี้ของเขา วันต่อมาเฮเลนาถูกส่งไปทำงานที่คอกวัว เพราะพยาบาลตายกันเกือบหมด ตอนค่ายถูกโจมตีครั้งล่าสุด หลังจากเลิกงาน เธอก็แอบเจอกับโยฮันเนส แล้วได้เล่าว่าที่คอกวัวเป็นการกระทำที่ไม่ใช่มนุษย์ โยฮันเนสจึงบอกว่าให้อดทนเอาไว้ เพราะเขาจะพาเธอหนีออกไปเอง จากนั้นเขาก็เล่าเรื่องครอบครัวว่าแม่ตายตอนที่คลอดเขาทำให้พ่อโทษเขาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ส่วนเฮเลนาก็เล่าว่าเธอไม่เคยเจอแม่ทำให้ต้องอยู่กับพ่อที่ไม่เอาไหน ซึ่งต่อมาเขาก็ถูกฆ่าตาย หลายวันต่อมาโยฮันเนสได้เจอกับเฮเลนา แล้วถามว่าเขาเคยทำเรื่องชั่วมาหลายอย่าง ยังจะรักอยู่ไหม เมื่อเฮเลนาตอบว่าหากไม่รักเขาแล้วไปรักใคร โยฮันเนสจึงบอกว่าอีกสองวันหลังจากการออกไปลาดตระเวนถ่ายภาพจะพาหนี ซึ่งเขาได้เตรียมการเอาไว้หมดแล้ว เฮเลนาจึงย้ำอีกครั้งว่าหากมีความผิดพลาดก็ให้ไปเจอกันที่กระท่อมแห่งความตาย วันต่อมาเฮเลนาได้ไปเจอบ่อที่มีศพเชลยจำนวนมากถูกทิ้งอยู่ เฮเลนาจึงไปบอกโยนี โยนีจึงบอกว่าอีกไม่นานเธอกับโยฮันเนสก็จะถูกฆ่าเช่นกัน เพราะพวกเยอรมันมันต้องการจะปิดปากคนที่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น เมื่อเฮเลนาเริ่มสืบดูทำให้รู้ว่าที่คอกวัวเป็นสถานที่ทดลองทางการแพทย์ทำให้มีการฉีดยาใส่เชลยทุกวัน ส่วนเด็กที่เพิ่งคลอดก็ถูกจับใส่ขวดโหลดองเอาไว้ เฮเลนาได้ไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเธอก็จำได้ว่าคือเฮตะที่โยนีเคยเอารูปให้ดู เพราะกำลังตามหาตัวอยู่ เฮเลนาจึงพาเธอไปซ่อนเอาไว้ เพราะกลัวว่าจะถูกส่งไปที่คอกวัว จากนั้นก็ไปหาเกอร์เดล แล้วถามว่าเฮตะเป็นคนฟินแลนด์ทำไมถึงถูกจับตัวเป็นเชลย แถมยังเตรียมส่งไปคอกวัว เกอร์เดลจึงบอกว่าจะเปลี่ยนสถานะให้ ส่วนเรื่องการทดลองเขาทำเพื่อให้มนุษย์จะได้ไม่ต้องป่วยตายจากโรคระบาดร้ายแรง วันต่อมาเยอรมันก็ประกาศถอนทัพเพราะพ่ายแพ้ต่อโซเวียต ซึ่งเฮเลนารู้ดีว่าคนอย่างเกอร์เดลก่อนกลับจะฆ่าเชลยทุกคนรวมถึงคนฟินแลนด์ด้วย เธอจึงแอบไปขโมยกุญแจตู้เซฟเพื่อหาหลักฐานการทดลองของเกอร์เดล แต่ยังไม่ทันเจอเกอร์เดลก็เข้ามาแล้วถามหากุญแจ เอลิน่าจึงบอกว่าไม่รู้ เขาจึงสั่งให้ลูกน้องเอาเซฟไประเบิดแล้วเผาทิ้ง ก่อนจะตบหน้าเฮเลนาแล้วเดินออกไป ซึ่งเฮเลนาก็ได้ตะโกนตามหลังไปว่า ฉันจะไม่ทำตามคำสั่งชั่วๆและเรื่องระยำให้พวกแกอีก เกอร์เดลจึงได้สั่งให้เฮเลนาไปพบ แล้วพยายามจะมีอะไรกับเธอ แต่เฮเลนาก็ปฏิเสธ พร้อมถุยน้ำลายใส่ เฮเลนาเอากระเป๋าเสื้อผ้าไปให้เฮตะ แล้วบอกว่าเตรียมตัวเอาไว้ เพราะเธอจะพาหนีในวันพรุ่งนี้ แต่ทหารก็มาเจอจึงจับเฮเลนาไป ซึ่งเกอร์เดลก็ลงโทษในข้อหาพยายามช่วยเหลือเชลย โดยการเฆี่ยนตีจนน่วม แล้วตัดผมเธอจนสั้น ขณะเดียวกันเฮตะได้หนีออกมาแล้วตามมาช่วยเฮเลนา เฮเลนาจึงขอไปเอาปืนก่อน แต่ก็เจอกับเกอร์เดล เธอจึงพูดดีๆ โดยขอร้องให้ช่วยพาเธอหนี แต่พอเขาตอบตกลง เฮตะที่ตามมาก็กระหน่ำยิงใส่เกอร์เดลจนตาย เมื่อออกมาด้านนอก เฮเลนาได้ยิงทหารหนึ่งนายก่อนที่จะพากันไปซ่อนตัวในถุงเก็บศพบนรถบรรทุก เมื่อออกมาพ้นค่าย ทั้งสองจึงไปพักที่สถานที่หลบภัย ซึ่งโยนีก็ตามมาจนเจอ เฮเลนาจึงบอกข่าวดีว่าพบตัวเฮตะแล้ว เมื่อพวกเขาเจอกันก็ดีใจเป็นอย่างมาก หลังจากไม่เจอกันมานานหลายปี ทำให้เฮเลนาคิดถึงและเป็นห่วงโยฮันเนสขึ้นมา จากนั้นทั้งหมดจึงพากันแยกย้าย โดยโยนีบอกว่าจะพาเฮตะไปอยู่ในที่ปลอดภัยก่อน หากโชคดีก็อาจจะพบกันอีก เฮเลนาจึงมุ่งหน้าไปที่กระท่อมแห่งความตาย แต่ก็ถูกทหารเยอรมันจับได้ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวในช่วงต้นเรื่อง เมื่อเธอถูกปล่อยตัวมา ก็ดันด้นไปจนถึงกระท่อม แต่ก็ไม่พบโยฮันเนส จากนั้นไม่นาน โยนีก็ตามมาแล้วร้องขอให้หนีไปพร้อมกับเขา เพราะหากโยฮันเนสไม่มา เธออาจตายอยู่ที่นี่ แต่เฮเลนาก็ยืนยันว่าจะรอ โยนิจึงพาเธอไปเอาพาสปอร์ตกับกลุ่มกบฏ ซึ่งก็ทำไว้ให้โยฮันเนสอีกเล่มหนึ่ง หลังจากนั้นโยนิก็บอกว่าเขาจะหนีเข้าสวีเดน จากนั้นจะนั่งเรือเข้าทางใต้ของฟินแลนด์ ถ้าหากวันไหนเฮเลนาเจอโยฮันเนสก็ให้หนีไปทางที่เขาบอก เช้าวันต่อมาทั้งสองจึงแยกย้ายกัน เมื่อเฮเลนากลับเข้าไปในกระท่อม ก็เจอกับหัวหน้ากบฏที่ตามมา แต่เขาไม่ได้มาทำร้าย แต่เอาอาหารมาให้ แล้วเอาไปของพ่อเธอมาคืน พร้อมกับสารภาพว่าเขาเป็นคนฆ่าพ่อของเธอ และยังบอกอีกว่าพ่อของเฮเลนาเป็นคนดี เวลาผ่านไปสองเดือน ภาพก็ตัดไปที่โยฮันเนสที่ถูกทหารโซเวียตจับเป็นเชลย ซึ่งเขาก็ได้แหกคุกออกมา ขณะที่กำลังจะไปถึงกระท่อม ก็เจอทหารเยอรมันบุกเข้าไปข้างใน พร้อมกับเสียงปืนดังขึ้นรัวๆ โยฮันเนสคิดว่าคงเป็นเฮเลนาที่ถูกยิง แต่พอเข้าไปดูก็ไม่เจอศพใคร พบเพียงแค่จดหมายที่เฮเลนาทิ้งไว้บนพิมพ์ดีด โดยบอกว่าหากเจอจดหมายก็หมายความว่าเธอได้ตายเพราะอดอาหารไปแล้ว ซึ่งเธอก็พยายามกินทุกอย่าง แม้กระทั่งเทียนไขก็ไม่เหลือ และขอโทษที่ไม่มีชีวิตรอดจนเจอหน้าเขา ขณะที่โยฮันเนสร้องไห้ออกมาด้วยความรู้สึกเสียใจและสิ้นหวัง จู่ๆก็มีเสียงดังมาจากข้างฝา เมื่อเปิดดูก็พบว่าเฮเลนาได้ซ่อนตัวอยู่ในช่องเล็กๆ ทำให้ทั้งสองคนโผล่เข้ากอดกันด้วยความดีใจ ซึ่งเฮเลนาก็ได้บอกข่าวดีว่าตอนนี้เธอตั้งท้องแล้ว จากนั้นโยฮันเนสก็เอาอาหารที่ติดตัวมาป้อนเฮเลนาจนเริ่มมีเรี่ยวแรง แล้วพาเธอออกมา แล้วหยุดมองไปยังค่ายที่อยู่อีกฝั่งของทะเลสาบ ที่ไฟที่กำลังลุกไหม้ จากนั้นก็เข้าสู่สวีเดน แล้วแต่งงานกันที่นั่น ก่อนจะไปลงหลักปักฐานสร้างครอบครัวอยู่ที่เทือกเขาตอนิโอ ในฟินแลนด์ ทางด้านทหารเยอรมันที่ได้ถอนทัพออกจากตะวันตกเฉียงเหนือของฟินแลนด์ ในเดือนเมษายน ปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า โดยผู้หญิงฟินแลนด์ที่เป็นเมียทหารเยอรมันส่วนใหญ่ ถูกทิ้งไว้ที่นอร์เวย์ นอกจากนี้ยังมีเด็กทารกที่เกิดจากความสัมพันธ์ระหว่างทหารเยอรมันกับผู้หญิงฟินแลนด์มากกว่า หนึ่งพัน คน ซึ่งรัฐบาลชุดใหม่ของฟินแลนด์ก็ไม่ยอมรับสถานะของเด็กเหล่านี้ แล้วหนังก็จบลง ก็จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่อง The Midwife หมอนาซี หนังแนวโรแมนติกดราม่าเรื่องความรักระหว่างสงครามของพยาบาลสาวกับนายทหารหนุ่ม ที่ต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายท่ามกลางความโหดร้ายของสงคราม แต่ความรักก็ทำให้พวกเขาสามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคเหล่านั้นมาได้ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำแนะนำหรืออยากให้ผมอัตตาหิเอาหนังเรื่องไหนมาเล่าก็สามารถเขียนบอกไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมในการนำเรื่องที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังกันอีกในครั้งต่อๆไป ขอบคุณครับ
ถ้าคุณคือแฟนพันธุ์แท้หนังหายาก คุณชอบดูหนังที่ลึกลับพิเศษกว่าใคร ขอเชิญทุกคนเข้าสู่โลกของดูอะไรดี ลัทธิแห่งความคลั่งไคล้ภาพยนตร์แบบสุดลิ่มทิ่มประตู รับชมเนื้อหาแบบจัดเต็ม ไม่ตัด ไม่เซ็นเซอร์โหวตเรื่องราวที่คุณอยากรู้ด้วยตัวของคุณเอง หรือรับชมภาพยนตร์เรื่องนั้นๆ แบบเต็มเรื่อง ผ่านทางห้องลับที่สร้างเอาไว้สำหรับสมาชิกเท่านั้น จงเลือกระดับความคลั่งไคล้ของคุณ แล้วลุยไปกับเรา ที่นี่ช่องดูอะไรดี